สวัสดีจ้า Isaan พลัดถิ่นอเมริกาจ้า มื้อนี้หนูไปกินข้าวแลงกับหมู่ข้างนอก ก็เลยบ่ได้มีคลิปกินให้เบิ่ง กินข้าวอะนะ แต่ว่าตอนนี้หนูอาบน้ำกำลังสินอนแล้ว แต่ว่านึกเปรี้ยวปากจ้า บักยม เอ้ย บ่แม่น บักองุ่นดองกับบักนาวจ้า มาจ้า มากินนำกันซุ่มๆ เนี่ยอะ มาจ้า กินแล้วก็นอน กินทั้งเตียงนอนเลยเด้เนี่ย ลากโต๊ะมาเนี่ย กินบักส้มอ้างหน้ากันเลยเด้อมื้อนี้ นัวกะปิ ผู้ใดนั่นน้ำลายแตกนำก็ขออภัยด้วยจ้า แซ่บหลาย ผมมันจ้าพี่บอส แล้วก็ส้มแซ่บ นัวหลาย หัวสมัคร คำสุดท้ายก็มากินอ่างหน้าอ่างตาแล้วก็ไป เพราะว่าบ่มีคลิปกินให้เบิ่งมื้อนี้ แล้วก็คิดฮอดพี่สุปูทุกคนนะจ้าเด้อ จ้า คำนี้ก่อนก็จะไปแล้ว ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฮักทุกคนค่ะ